ครับ ต่อมาจะมาบอกวิธีการตั้งที่ปัดน้ำฝนนะครับ เวลาเราจะ ล้างรถ ปกติ มันจะติดเนาะ เราจะทำยังไง ให้เรามาที่ ตอนแรกเครื่องดับนะครับ พอกุญแจอยู่ในรถ เรามากด Engine Start กด 2 ครั้งให้มันมาโหมด ที่มันเป็นคล้ายๆโหมดไฟฟ้านะครับ แล้วก็มา ตั้งที่ปัดน้ำฝนนะครับ พอมันอยู่กึ่งกลางแล้วก็กด ไอตัว Engine Start ให้มันดับเครื่องนะครับ ไอตัวที่ปัดน้ำฝนเราก็จะค้างอยู่นะครับ
จะบอกว่าเรียนแล้วดีจริงครับ
แล้ว ก็
confirm
ตั้งขึ้นแบบนี้
ค่ะเอาละค่ะเราเข้าสู่วิธีรับมือเลยค่ะ
แล้วก็ล้าง พอเราล้างเสร็จแล้วเราจะทำไง
วิธีรับมือ
ให้พับลงก่อนนะ
นะ
ถ้าไม่งั้นมันจะฟาดกระจกเรา
ดิฉันเรียกว่า กับบางคนก็พูดด้วยยากนะคะ
เอาพับลงเหมือนเดิม
ถามไปจริงหรือเปล่า บางครั้งมันเป็น
แล้วก็ มากดตรง Engine Start Stop กดให้มาโหมดไฟฟ้า กดอีกครั้งหนึ่ง มันก็จะกลับมาปกติ แล้วก็ ปิดที่ปัดน้ำฝน ครับ เป็นอันเสร็จสิ้นครับ